สิ่งลึกลับ คือเมื่อกี้มีคนบอกว่า สิ่งที่เรายังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหม เยี่ยม ผมเรียกภาษาง่ายๆแล้วกันสำหรับผมนะสิ่งลึกลับคือ สิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ พิมพ์ไปครับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจง่ายๆเลยพิมพ์มาทุกคนพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย สิ่งที่เรายังไม่รู้มีนะเยี่ยม พิมพ์สิ่งที่เรายังไม่เข้าใจความกลัวมีนะโอ้โหเริ่มมาแล้ว ให้ตั้ง สิ่งลึกลับของคุณว่า สิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ พิมพ์มาครับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ ในทาง YouTube บอกพลังงาน การได้มาฟังแนวคิดนี้นะ สิ่งที่เรายังไม่เข้าใจเยี่ยมครับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจพิมพ์มาครับพิมพ์มา การที่คุณพิมพ์คุณเอากระแสไฟฟ้าออกมาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกบันทึกเป็นของคุณเนี่ย มันถูกบันทึกเอาไว้เหมือนกันคุณได้เอาออกมาแล้วเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็จะหายไปไง นะครับ สิ่งที่เรายังไม่เข้าใจสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจเยี่ยมเยี่ยม โอเค และผมอยากให้ทุกคน เข้าใจว่า สิ่งที่เรายังไม่ใช่ไม่ใช่สิเอาใหม่สิ่งที่เรายังไม่เข้าใจเนี่ย ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลย เดี๋ยวคนบอกแหมคุณเตจะพูดเรื่องไม่เข้าใจใจตัวเองใช่ไหมล่ะไม่ อันนั้นก็มันง่ายเกินไปนะคุณเดากันง่ายเกินไป สิ่งที่เรายังไม่เข้าใจคือ การเงิน การงาน การใช้ชีวิต ทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี้ย มันยังลึกลับ สำหรับคุณอยู่หรือเปล่าการเงินของคุณยังลึกลับสำหรับคุณอยู่หรือเปล่า คุณยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ คุณยังหาทางออกจากมันไม่ได้ การงานคุณยังหาสิ้นสุดมันไม่ได้ยัง ติดมันยังไม่สุดมันยังลึกลับมันยังไม่แจ่มแจ้งแดงแจ๋มันยังไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเชื่อ มันยังไม่เชื่อมั่นไม่ได้อะไม่มั่นคงอะการเงินอย่างเงี้ยมันยังลึกลับอยู่อะ การงานอย่างเงี้ย การใช้ชีวิตของเราอย่างเงี้ย มันลึกลับมากเพราะเราไม่สามารถ พิสูจน์มันได้ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนสิ่งที่ลึกลับแค่นี้ แค่นี้จริงๆนะ การเงินให้มันไม่ลึกลับเลย เหมือนที่ผมบอกอะ การเงินของผมเหรอ ไม่รู้อะ ไปจัดการมากดแรงดึงดูดไป นะ เดี๋ยวผมมัน20 ใบอยากซื้อเฉยๆแต่ไปไม่รู้อะผมก็ยังไลฟ์สดบ้างไปเที่ยวเดี๋ยวดูที่พักก่อน คุยกับแฟน นู่นนี่นั่น กดแรงดึงดูดทำงานหน่อย มันจะมาจากไหนก็ได้ให้มันมาเถอะนะเพราะว่าพร้อมรับไง มันไม่ลึกลับเลยผมรู้มันมาแน่ๆ แต่ถ้าคุณลึกลับปุ๊บโอ้โหมันจะมาไหมเนี่ย ต้องไปขอพญานาคเพิ่มละนะเผื่อหลวงปู่นั้นจะช่วยได้เผื่อท่านนั้นจะช่วยได้ ต้องไปขอเลขตรงนี้มา ลึกลับไหมเรื่องหวยลึกลับลึกลับโอ้โห งวดนี้งวดอะไรเนี่ยลึกลับ การงานเหมือนกัน จะได้ไหมเนี่ยงานนี้โอ้โหแล้วมันจะเพิ่มเงินได้ไหมมันจะรอดไหมนะเดือนนี้นะนู่น ลึกลับ หาข้อพิสูจน์ไม่ได้หาทางออกไม่ได้มันไม่มั่นคงมันหาความ คือเชื่อใจไม่ได้ มันระหวาดระแวงไปหมดอ่ะมันลึกลับมาก ผมอยากให้ทุกคุณเปลี่ยนการเงินการงานการใช้ชีวิตของคุณ เปลี่ยนทุกอย่างที่มันลึกลับอยู่ตอนนี้ ให้มันลึกซึ้งได้ไหม มีไลฟ์หนึ่งผมเคยบอกว่า วันที่ผมไม่มีเงินน่ะ ไม่ใช่สิ ผมเคยบอกว่าผมมี1 ล้านแรก ตอน เงินในบัญชี 1,000 บาท ผมมี1 ล้าน ตอนมีเงิน 1,000 บาทในบัญชี ตอนมีเงินหลักพันแล้วกัน มันไม่ลึกลับเลย เพราะมันมีจริงๆ คุณต้อง เชื่อ แต่มันไม่ใช่คำว่าเชื่อ คุณต้องพร้อมที่จะรับแหละ พอผมใช้คำว่าเชื่อ ทุกคนจะบอกว่าเชื่อหมด ผมไม่รู้จะเอาคำไหนให้คุณเข้าใจได้ คุณจะไม่มีทางเข้าใจ ภาษา แล้วมันก็ได้เองอ่ะ แล้วมันก็มาเองอ่ะ นั่นแหละ ชีวิตมันง่ายแค่นั้นจริงๆ การเงิน การงาน การใช้ชีวิต เปลี่ยนการลึกลับเนี่ย ความลึกลับของคุณพวกเนี้ย มันลึกลับมาก มันพิสูจน์ไม่ได้ มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ มันมืดแปดด้านน่ะ ให้เป็นลึกซึ้ง การเงินให้มันลึกซึ้งได้ไหมอ่ะ การงานลึกซึ้งได้ไหม การใช้ชีวิตของคุณให้มันลึกซึ้งได้ไหมครับ ผมอยากให้มันลึกซึ้งอ่ะ เราจะใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งได้อย่างไรอะ เราจะใช้ชีวิต ดังปาฏิหาริย์ได้อย่างไรอะที่ผมบอกตอนแรก เราจะใช้มันยังไงชีวิต เราจะใช้เงินยังไง เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะมีเงินมา โอ้โหมันลึกลับ แต่ถ้าเราเข้าใจ กฎธรรมชาติพวกนี้ ความลึกซึ้งของมัน คุณเอ้ยผมไม่อยากจะ ไม่รู้ว่าจะ ผมเอาคีย์อันนี้ให้คุณแล้วกัน อยากให้คุณเปลี่ยนความลึกลับให้เป็นลึกซึ้งแล้วคุณค่อยๆไปหามัน หามันจากไหนอะครูเต อย่างน้อยไลฟ์สดของผมทุกไลฟ์คลิปฟรีของผมทุกคลิปฟรีของผมทุกๆคลิปอะ ช่วยคุณได้แน่นอน เพราะว่าผมก็มาจากตรงนั้นนั่นแหละ ผมก็เริ่มจากตรงนั้นนั่นแหละ นะ แล้ว ฉันต้องทำอย่างไรล่ะ มืดแปดด้านไปหมดตอนนี้ชีวิต มาเข้าใจกฎธรรมชาติ ง่ายๆกัน สิ่งที่ผม ได้รับหรือได้รู้มาเนี่ย ผมไม่ได้มาด้วยการ เข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนเลยเรื่องพวกนี้ผมไม่ได้เข้าใจเลยแล้วผมไม่ได้ใส่ใจด้วย ไม่ได้สนใจด้วย นะครับผมยังคงทำของผมไปเรื่อยๆจนวันที่ผมรู้และเข้าใจเนี่ย มันวิ่งมาเอง มันมาเองแล้วผมก็โอ้โหนี่เหรออ๋อนี่เหรอพลังงานที่วิ่งขึ้นอย่างนี้เหรอมันจะรู้สึกเองมันจะเข้าใจเอง ปัญญาที่ไหลเข้ามาไอ้ที่มาพูดเนี่ยคุณเห็นผมพูดได้เยอะๆเนี่ย หรือมีเรื่องอะไรมาพูดเนี่ย มันเป็นการดาวน์โหลด หลายๆคนพยายามจะเข้าไป นั่งสมาธิ พยายามจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องจักระพวกนี้ พยายามจะไปเปิดตาที่สามพยายามจะอะไรไม่ว่าคุณจะพยายามได้หรือไม่ได้คุณจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับ เรื่องแบบนี้คุณจะรู้อยู่แก่ใจ คุณหลอกใครไม่ได้หรอกครับ นะและที่สำคัญคือ วิธีที่ผมใช้มันเป็นวิธีง่ายๆเบสิกไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้แปลกประหลาด ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดา โอเคไหม ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นและค่อยต่อยอดไปว่าฉันจะทำอะไร ฉันเกิดมาเพื่อทำอะไรมันถึงจะเข้าใจเอง ทุกคนมีอยู่ในร่างกายทั้งหมดเหมือนเดจาวูทุกคนเคยเดจาวูถูกต้องไหม ความรักทุกคนเคยรักไหม ความเจ็บทุกคนเคยเจ็บไหม ความโลภทุกคนโลภไหม อยากรวยไหม อยากทุกคนมีเหมือนกันหมด ตื่นรู้อะไรสักอย่าง หรือเข้าใจอะไรสักเรื่อง คุณก็คงอยากจะเป็นคนปกติใช่หรือไม่ หรือคุณอยากจะเป็นคนที่เป็นแม่หมอพ่อหมอ โอ้ฉันอยากจะมุ่งทางนั้นเลยนะ อยากจะต้องไปนั่งสมาธิอยู่ในพีระมิดแล้วมีเครื่องมือมีอะไร ผมก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะ เป็นเรื่องดีเรื่องถูกต้องสำหรับคุณเลย แต่ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดา มินิมอล <laughs> ไม่ต้องวุ่นวายเยอะ แค่นั้นเอง ผมไม่ได้อยากได้รับพลังอะไรเยอะเลย แต่มันไม่เคยหมดเลยอะจากตัวผม ตอนแรกว่าจะไม่ใส่เรื่องนี้ อยู่ดีๆมันก็มีสิ่งหนึ่งที่วิ่งเข้ามาแล้วบอกว่า ให้เข้าไป ได้ผมก็จะสอนเรื่องจักระ ในคอร์สอาชีพสุดท้ายของจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ คอร์สนี้ตอนแรกว่าจะสอน 5 วันนะ ตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ 3,500 บาท แต่ผมไม่ได้ขึ้นราคานะครับ เพิ่มเป็น 10 วันแล้ว เนื้อหายังคงมาเรื่อยๆนะ จะเริ่มสอนตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 นะครับ 5 วันแรก แล้วก็มาเจอกันอีกทีวันที่ 29 แล้วก็วันที่ 3 พฤษภานะครับ ก็คือช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ จะเริ่มสอนแล้วนะครับ ราคา 3,500 บาท